สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุกูสุคนค่ะ กินข้าวไป มากินข้าวนำสาวแจ๊คกี้ อันนี้ตำบักถั่ว ถาดบักใหญ่ อันนี้ป่นกบจ้า ป่นกบ ป่นกบ เคยกินบ่จ้า ป่นกบใส่เห็ดไข่ ได้เห็ดไข่สองดอก ไปเก็บแต่เช้าๆ พุ้น <laughs> อันนี้แกงบักไข่ผำ เคยกินบ่พี่น้อง แกงไข่ผำ อันนี้แกงล้าๆ เด้นี่ บ่มีหมู ขี้คร้านออกไปซื้อหมู อื้อหือ แซ่บ เลือดไหล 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 หลายอย่างหลายแนว อันนี้ผักกับ บ่มีหม่องตั้ง <laughs> มันอยู่ทางใต้ ผักแก้มก็หลาย ผักกาดหิน กินกับป่นกบ นี่คือขี้ไล่แต่ละ เปลี่ยนมันงาม ผักกาดบ้านเด้ ยายกิก กินกับอันยายกิกค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้น้องสาวแม่นุช แต่ว่าเฒ่ากว่าแม่นุช <laughs> มีนุชแล้วมากินข้าวเช้า ผักกาดหินคำยังไง ม่วนใส่ป่นกบ ข้าวที่หนึ่งนะค่ะเด้อ ข้าวที่หนึ่ง ข้าวไหม้พร้อม งามงาม คุยป่นกบ ป๊าด คือหลายแต่ว่าเนาะ กบตัวหนึ่ง 20 บาท
กบตัวหนึ่งมานี่
กบตัวเดียว กบตัวใหญ่ เหรอ
ตัวละ 20 เลยค่ะ
20 บาท บักเอิญคนมาขาย มาขายให้ 20 บาท เคยเอา กินข้าว พี่น้องผู้มาบ้านปีใหม่ก็เดินทางปลอดภัยเด้อ รถก็สิติดแน่ เขาว่ารถติดเป็น 3 ชั่วโมงพุ้น แม่นอยู่บ่พี่น้อง ตาข่อยมัว กล้องข่อยมัวปะ กล้องมัวปะ ให้จิ
บ่ กล้องบ่มัว
ตาข่อยมัว
ตามัว อากาศมันครึ้ม อากาศมันมัวๆ มื้อนี้
อากาศมัว ตาข่อยก็เลยมัวนำ
แม่น อากาศมันมัวอีหลี มันลม มันเป็นคือจั่งมันฝนสิตก ฝนตกค่ำย้อยดอกบักม่วงบ่ คือจั่งคันนี่ลำ
แซ่บเนาะ
เอามากะหนาแกะ
บักเขือข่อยอยู่ไส ข่อยก็แต่งบักเขือไว้
นี่เลยบักเขือ สิเอาตั้งแต่ผักกาดหิน
ข่อยอยากกินบักเขือ พี่น้อง ผักกาดหินคือวาซาบิ
ว่าสิเก็บอันนั้นขึ้นมานำอยู่ ย่านน่ะถ่าโดน
เนี่ย
บักอันมะระขี้นก
ข่อยว่ามันขม กินบ่เป็นปานใดเด้
ลูกมันไหม
ว่ามันง่วงกล้วย
มันต้องยำบางทีแหละเนาะ กินผักเนาะ เฮ็ดจั่งใด
เมนูอีสานเด้ มันบ่มีแขวม่วนได้เนาะ
มันบ่มีคือกันนี่ มีแต่แข้วข้างฟัน ฟันหยัง ฟันเขี้ยวนั่นถอนถิ่มเบิดแล้ว
เดี๋ยวก่อน หาแดกดาบมึงเอ้ย เหนื่อยงามๆ
มันซ้ำน้ำแข็ง
เนาะ
มันใสมันดำ
มันแกงมะไข่ผำพี่น้อง พี่น้องได้หยังกินตอนเช้า คอมเมนต์บอกกันเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ